สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2564 ใบลานวิตาวิ
วิท
ท
ยาศาสตร์
ยา ตาตาด
แผนภาพ
เขพาด
วัฏจักร
วัฏฏะ
ชีวิต
ชีวิต
ของมนุษย์
ของมนุษย์
จากมนุษย์
สร้างสมุติ
ตัวเต็มวัย
ความเป็นไว้
สืบพันธุ์
สู่พัน
แล้ว
แล้ว
ได้มนุษย์
ได้มนุษย์
ในวัยแรกเกิด
แต่ใจไว้เกิด
ในวัยแรกเกิด
ในวันแรกเกิด
ตั้งแต่
ตั้งแต่
อายุ
มนุษย์
12 ปีขึ้นไป
12 ปีขึ้นไป
จะ
จะ
เป็นมนุษย์
เป็นมนุษย์
ตัวเต็มวัย
ความเป็นรัก
แผนภาพ
แห่งพาด
วัฏจักร
วัฏฏะ
ชีวิต
ชีวิต
ของไก่
ของไต่
จากไก่
ตัดไต่
ตัวเต็มวัย
ความเป็นไว
อายุ
อายุ
2-4 ปี
2 ถึง 4 ปี
4 ปีผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์
แล้ววางไข่
วันไทย
ฟักไข่
บัตไทย
ประมาณ 21 วัน
มาที่11 วัน
ได้เป็นลูกเจี๊ยบ
ได้แต่งลูกเจ็บ
จากลูกเจี๊ยบ
ลูกเจ็บ
3-6 เดือน
ตัดจะปวด
จะเป็นไก่
สามเป็นไต
ตัวเต็มวัย
ตัวเป็นวัย
แผนภาพ
แผนภาพ
วัฏจักร
วัฏฏะ
ชีวิต
ชีวิต
ของ
ของผีเสื้อ
ผีเสื้อไหม
ไหม
จากไข่ไหม
จากไข่ไหม
ใช้เวลา
ตามที่
10-12 วัน
12 วัน
จะเป็นหนอนไหม
จะเป็นหนอนไหน
จากหนอนไหม
จะหนอนไหน
20-25
เป็น7 เดือน
วัน
75 วัน
จะเป็นดักแด้ไหม
ตัดแดดไหน
ดักแด้
ตัดแดด
ไหม
ไหม
อีก 10-12 วัน
มี 12 วัน
จะเป็น
จะเป็น
ผีเสื้อไหม
ผีเสื้อไหม
และวางไข่
วันไทย
เป็นไข่ไหม
เป็นไทย
ไหม
ไหน
ไหม
ไหม ฉันรู้อะไร
สัตว์
ตัด
ชนิดใด
กำหนดใน
ที่มี
ที่มี
การเปลี่ยนแปลง
ดับจำเป็น
รูปร่าง
โบราณ
ลักษณะ
ลักษณะ
การกิน
การกิน
อาหาร
อาหาร
และ
และ
แหล่งที่อยู่
แหล่ง ลง จีน ที่อยู่
ตั้งแต่
ตั้งแต่
แรกเกิด
แรกต้น
จนเป็น
ต้น ต้น ต้นเป็น
ตัวเต็มวัย
ต้นเป็นไว้
ตอบผีเสื้อไหม
ตอบ ผีเสื้อไหม
จาก
เต้า
กิจกรรม
ติดตาม
นี้
บัญชี
ค้นพบอะไร
คนหัวตกไอ
บ้าง
บ้าน
เกี่ยวกับ
เวตัด
วัฏจักร
วัตตะ
ชีวิต
ชีวิต
ของสัตว์
ขอตัด
พบว่า
ตอบ ว่า
วัฏจักร
วัตตะ
ชีวิต
ชีวิต
ของมนุษย์
ของมนุษย์
และไก่
และไก่
มีการไม่มีการ
มี การ ไม่กินได้
ไม่มีการ
ไม่
มี
ดีการ
การเปลี่ยนแปลง
เป็ด ที่เป็ด
รูปร่าง
โนนา
ลักษณะ
รัตนา
การกิน
ตันจิน
อาหาร
ตอนตาน อาหาร
และ
และ
แหล่งที่อยู่
ที่อยู่
ในขณะ
ในขณะ
เจริญเติบโต
เจริญเติบโต
ตั้งแต่แรกเกิด
ตั้งแต่แรก
เกิด
เกิด
จนเป็น
จนเป็น
ตัวเต็มวัย
วัย
วัฏจักร
วัฏจักร
ชีวิต
ชีวิต
ของ
ของ
ผีเสื้อไหม
ผีเสื้อไหม
จะมีการ
จะ บาจีตาน
เปลี่ยนแปลง
จำเป็น
รูปร่าง
รูปร่าง
ลักษณะ
ลักษณะ
การกิน
การกิน
อาหาร
อาหาร
แหล่ง
เงิน
ที่อยู่
ที่อยู่
ในขณะ
ในขณะ
เจริญเติบโต
เจริญเติบโต
ตั้งแต่แรกเกิด
แต่ได้โปรด
เป็นตัว
ตนตัว
เต็มวัย
ปิดไว้ เด็กหญิงปวงพรธนาจูตามปตามความแต่ได้